เอาอีกกูละโคตรเท่โคตรเท่ไหมมึงอ่ะ มึงจะไปเที่ยวไหน วันนี้ ฮะ มึงจะไปเที่ยวไหน ไอ้นาย เฮ้ยไอ้นาย เท่ไหมมึงอ่ะกูละโคตรเท่เลยไหม ฮะมึงจะไปทำอะไรอ่ะวันนี้ ฮะ มึงจะไปเที่ยวไหนมึงจะไปทำอะไรอ่ะฮะ อาย ฮะทำเป็นอาย ไอ้หากินมึง ดูทำนาดูนั่น กูละโคตรเท่กูละโคตรเท่ เท่ไหมมึงอ่ะ ดูทำนาดูนั่น โอ้ยไอ้สุดหล่อไอ้สุดหล่อจริงๆเลยมึง สุดหล่อเลยมึง กูละโคตรเท่กูละโคตรเท่ ไอ้หากินมึงกูละโคตรเท่